ครับสวัสดีครับนี่เจไหมครับอันนี้ก็ เสนอทางการติดซ่อมนะครับเตา อบไร้น้ำมันเนาะ มีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ Home Max โอเคให้ลองเสียบดูก่อน การเปิดไม่ติดเนาะ มีปรับอุณหภูมิ มี ตั้งเวลา timer ไฟ power ไม่ขึ้นนะครับ ฮีเตอร์ก็ไม่ขึ้น โอเค ตัวนี้ก็ต้องแกะนี่นะครับ ถอดนี่ออกก่อน แกะดูก่อน ส่องเลย มันจะแน่นนะ ขาล็อกจะแน่น ต้องใช้ไขควงแบนดันหน่อย ส่องทางนี้นะ ส่องรูหน่อย โอเค ส่องด้านบนนะแล้วก็ขัน จะปล่อย4ตัวนะครับ จะมืดหน่อย <coughs> ซ่อมกลางคืนก็จะมืดหน่อยนะครับ โอเค ยกขึ้นนะครับนะ ถอกอะไรขึ้นไป สองด้านล่างเนี่ย ตัวนี้ก็ติดอีก4ตัวนะ อีก2ตัวที่จะปล่อยตัวนี้ จะมีด้านหน้าอีก2ตัวนะ ด้านล่างก็จะมีตัวนี้ก็จะมีฮีเตอร์นะครับนี่ ฮีเตอร์ตัวนี้ก็มีพัดลมนะครับใบพัดลม อุ้ย ติดอะไรอีก อ๋อติดสายนี่ สายจับความร้อนนะครับเดี๋ยว ไม่ได้ก็เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวดูก่อนมันมีอะไรตรวจจับความร้อนไหม เตอร์ ปลั๊ก เดี๋ยววัดตรงปลั๊กก่อนแล้วกันฮะเข้ามานี่ มี thermofuse มีอะไรไหมนะครับตัวนี้ สีเหลืองเป็นกาวนะครับสีน้ำเงิน ตัวนี้มีอะไรอีก วัดโอห์มก่อนแล้วกัน ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งก็คูณ1คูณ1คูณ10ก็ได้นะ คูณ10แล้วกัน ที่ฐานมันอ่อนนะครับ โอเคเช็คปลั๊กไฟกัน นะสองนี้ ปลั๊กไฟน่าจะเป็นสีนี่นะ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าสีเหลืองจะเป็นกราว วัดเทียบกับตรงฮีเตอร์เลยแล้วกัน ไม่ขึ้นนะสีแดงไม่ขึ้น ไม่ขึ้นสักอันเลย สายมันขาดหรือว่าสายมันขาดตรงไหน เดี๋ยว โอ้เอาหลุดแล้ว อ๋อมันติดหมดไม่ใช่ หมดสปริง หมดแล้วสปริงหล่นแล้ว เดี๋ยวขอวัดดูกัน เดี๋ยววัดดู timer กันนะครับ timer นี่ขึ้นไหม timer ขึ้นนะครับ ตัวปรับ จับความร้อนนะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ จะวัดยากนะ จะกินโดนขายากอยู่ โอเคขึ้นนะครับ โอเค timer กับตัวเทอร์โมสตัท ขึ้นหมดนะครับ ตรงนี้จะมีมอเตอร์พัดลม ตอนนี้ไฟมันไม่ติดอยู่นะเช็คคร่าวๆก่อน แล้วก็วัดฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ ฮีเตอร์ก็มีโอห์มนะครับ โอเคมีโอห์ม ตรงนี้ก็อยู่ที่ตัวล่างแล้วล่ะ มีโอห์มหมด นี่ต้องไล่ตามสายไฟที่เข้ามานะครับ ตรงไหนกันแน่เลย เดี๋ยวก่อน สายไฟที่เข้า ด้านล่างกันใช่ไหมผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ ตัวนี้กัน มีตัวตัดอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าจุดต่อสายไฟมีปัญหาแต่มันน่าจะมี เทอร์โมฟิวส์อยู่นะแต่มัน ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น เดี๋ยวเช็คตรงนี้กัน ตอนนี้ก็มีสายกันเคาะมีหุ้มฉนวนกันความร้อนอยู่นะครับ จิ้มวัดเอา ปลั๊กแล้วก็จิ้ม สีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีน้ำตาลนะ โอ้ ตัวกันก็แข็งอยู่นะครับแน่นอยู่ จิ้มทะลุเนี่ยแข็งค่อนข้างจะแข็ง อะไรนะ ตัดแล้วก็ วัดลำบาก สีน้ำเงินขึ้นนะครับ สีน้ำตาล น้ำตาลก็ขึ้น โอเคสายปลั๊กตรงนี้ไม่ขาดนะครับเดี๋ยว จากนี้ไป อ๋อ โทษทีมันมีตัวไอ้นี่อยู่เนี่ย ที่ลืมไปต้องใส่ไอ้นี่ ตัวป้องกันสวิตช์ มันมีสวิตช์ safety อยู่ สองนี้นะ ตัวสวิตช์บังคับยังไงเอ่ย ตรงนี้ก็ไม่มีนะ ตัวดันสวิตช์ ไม่มีนะ
ไม่ตีมันดังปอกปอกปอก
อันนี้เพราะมันไม่ติดอยู่แล้ว ดูข้างล่างแล้ว ยังไงต้องแกะดูตรงนี้นะ ต้องไล่ดูให้หมดนะครับ น่าจะมีสวิตช์ safety อยู่ด้านล่าง แล้วก็รื้อให้หมดแล้วครับ สายไฟไม่เสียเสียที่ไหน หรือว่ามี thermo fuse ต้องค่อยๆไล่ดู หยุดภาพก่อนนะ โอเคครับตอนนี้ก็แกะมาแล้ว ตัวนี้จะมี micro switch อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องเช็คตรง micro switch นี่ ตัวนี้ต้องกดนะตัวนี้ต้องกด กดก็ขึ้นเลย ตรงนี้ ด้านล่าง สอง จะมีหม้อล่างเวลาเสียบเข้า ต้องลองเทสก่อนนะครับเดี๋ยว ดูว่าเวลาใส่ ไม่ใส่เข้า ต่อหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ต้องไล่ต่อนะครับ สายก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย นะครับไม่ขึ้นนะสวิตช์ไม่ขึ้น ดันไม่สุดนะ ขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวนะสีแดงสอง แดงปักมานี่ มานี่ สีแดงขึ้นข้างบน สองสีน้ำเงิน ก็ไม่มีอะไรนะ ก็อยู่ที่สวิตช์ตัวนี้ เอาดันนี้นะ ดันนี้นะ ดันหม้อให้นะ ดันนี้ จะวัดข้างบน เปิด อุณหภูมิ ปิด timer ใหม่อีกทีนะครับ โอ้ไม่ขึ้นอยู่ดี ก็ไม่มีอะไรขาดเนี่ย อันนี้ไม่ต่อ เดี๋ยวประกอบกัน โอเคครับเสร็จปุ๊บต้องวัดนี่ จะมีกฎนี่เดี๋ยวตั้งเป็น R คูณ 1นะครับวัด ตัวนี้ดัน เดี๋ยวมือนึงดันนี้นะ ดันช่วย ไมโครสวิตช์เนี่ย สายสีน้ำเงินไม่ขึ้น นี่ครับสุดท้ายตั้ง R คูณ1นะครับ ฝั่งนี้ขึ้น สีน้ำเงินวัดตรงนี้มีโอห์มนะครับโอห์มฮีเตอร์ พอมาฝั่งนี้ไม่ขึ้น สายนี้นะครับ เส้นนี้ ก็คือสีน้ำเงินเนาะ เดี๋ยววัดโอห์มกัน คูณ1นะครับคูณ10มันขึ้น ค่าสูงจิ้มตรงนี้ วัดตรงนี้ขึ้นโอห์ม สลับด้านขึ้นโอห์มนะไม่ขึ้น0โอห์มนะครับก็คือสายสีน้ำเงินนี่มีปัญหา วัดดูเมื่อกี้มันก็ไม่ขาด ปิดภาพกัน ก็นั่นแหละโอเค ดึงดูสายสีน้ำเงินนะครับนี่ ตรงนี้ดึงล่างดึงบนทะลุมานี่ มาเข้าชุดนี้นะ มีเทอร์โมอย่างนี้หรือเปล่า เข้ามานี่จุดจำตรงนี้ลงไปนี่อีก ตรงนี้มันอยู่ชุดบนนี่ เดี๋ยว ตัวนี้รู้สึกจะมีชุดบนอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจเป็นน่าจะเป็นเทอร์โมฟิลแล้วอยู่ตรงนี้ สายสีน้ำเงินนี่นะ ตรงนี้เป็นแค่จุดจ้ำ นี่นะอยู่ตรงระหว่างนี้ ต้องแกะตัวนี้อีก ตัวนี้เป็นเกียวปล่อยตัวเล็กนะครับเดี๋ยว หยุดภาพกันแกะด้วยกัน ออกมา โอ้ติดล็อกตัวล่างนี่อีก เลือเยอะแล้วนะครับต้องถอดนี่อีก ต้องเอาตัวนี้ออกนะแผ่น อยู่ใต้นี่นะครับใต้พัดลม ต้องถอดนี่ด้วยนู่นนะ มอเตอร์พัดลม หยุดก่อน ปล่อยออกต้องถอดนี่เลยครับใบพัดลมด้วย น่าจะ ออกแล้ว ขวา ตามเข็มนะครับหมุนตามเข็ม บล็อกเบอร์10นะครับ ระวังแหวนสปริงออกด้วย ตรงนี้ลึกอยู่นะ สองนั่น สองนั่น โอ้มันอยู่ระหว่างกลางเลยนะ ตรงนี้หรือเปล่ายิงรีเบทไว้นี่หรือเปล่า อะไรเนี่ย คิดภาพกัน มาข้างบนกันที่ละ ใบพัดจะมี2ชั้นนะฮะชั้นบนใบหนึ่ง ดูท่านี้นะ จำท่าด้วย ตัวนี้อยู่บน นี่อยู่ล่างนะครับ ตัวนี้ใบล่างอีกใบหนึ่ง2ใบ มี2ชุดนะฮะใบพัดลม ตัวนี้ต้องถอดสายก่อน ตัวนี้ต้องถอดสายฮีเตอร์ออกก่อนนะครับ ถึงจะออกได้ ถ้าเป็น thermofuse น่าจะเป็น thermofuse นะ แต่อยู่ด้านในเลยนะครับ ต้องดูกันเขาล็อกไว้ท่าไหน น่าจะขาดไม่รู้ค่าเท่าไหร่ เป็นหลอดล็อกอยู่ด้วย คือบ่ปิดแฟลชไว้จังซั่นนะ เดี๋ยวมันตัด เอาแล้วบ่ หลุดมาเต็มเลย เข้าแล้ว แหวนบูท ปิดนี่แล้ว หยุดภาพไว้เลย โอเค ตัวนี้จะฝังอยู่ด้านในเลย ต้องรื้อเยอะเลยนะครับ ต้องรื้อเยอะมากเลย ตัดเป็นห้องที่มันถ่ายออกหมดเลย นี่ ต้องดู ต้องรู้ค่าเท่าไหร่นะครับ ทางนี้ มาส่องนี่ นี่ โอ้ ยิงลูกดีเบตด้วยอีก ตัวนี้นะฮะ จะยิงลูกดีเบตอยู่ น่าจะเป็นตัดความร้อนเกินนะตัวนี้ น่าจะอบความร้อนเกินนะ เอา ดูว่ามันขาวเนี่ย ให้หลุดมาจากไหนเนี่ย ตัวนี้หลุดมาเฉยเลย อ๋อ นี่หลุดมาจากนี่ เดี๋ยววัดดูก่อนนะ ขาดหรือว่ามันหลุด ตัวนี้นะ พอเห็นแล้วกัน เดี๋ยววัดก่อน เดี๋ยวมันขึ้น เดี๋ยวไม่ขึ้นนะฮะ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง จิ้มดูก่อน อ๋อ ขึ้นอยู่นะ ไม่ขาดนะ โอเค ไม่ขาด ไม่ขาด เดี๋ยวดูก่อน ค่าเท่าไหร่นะครับ อยากรู้ ส่องใกล้ๆ นะ กี่องศาไม่รู้เลย ซูมๆหน่อยเนี่ย 70เท่าไหร่ เห็นไหม169หรือเปล่า172องศานะครับ10แอมป์ โอเคไม่ขาด สรุปเป็นที่ตัวนี้ รอยต่อเนี่ยฮะตรงนี้ เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวไม่ติดนะครับ ตรงนี้น่าจะขาด ตรงนี้รวม ตรงที่ย้ำหางปลา เนี่ยตัวนี้ก็ ลงท่าไหนกันตัวนี้ท่านี้นะ อันนี้ก็ เอากลับเหมือนเดิมนะครับ โอเค ลงมานี่ นี่ต่อใหม่ หางปลามันหลุด ตรงนี้มันเป็นทนความร้อนนะ เดี๋ยวก่อนขอต่อกัน นี่นะครับแล้วก็วัดตรงปลั๊ก กับสายสีน้ำเงินที่เป็นฮีเตอร์นะครับตัวนี้ นี่นะตั้ง R คูณ1ต้องขึ้นนะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวกับ ตัวประตูนะครับนี่ คูณ1ต้องขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบกันครับเนี่ย มานะครับนี่ โอเคครับนี่ก็ประกอบคร่าวๆนะครับแล้วก็ตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับ วัดตรงปลั๊กนะครับ โอเคขึ้น20โอห์มนะ zero กัน โอเค20โอห์ม แล้วก็วัดลงกาวหรือเปล่านะครับ วัดโลหะด้วยนะครับ เทียบกับตรงกาวสีเหลืองมอเตอร์นะไม่รั่วนะครับ โอเค คราวนี้ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยนะครับ ไม่งั้นต้องรอ timer มันหมด แอมป์ก็ไม่มี โอเค พัดลมหมุนนะครับ ตัว power ขึ้นแล้วฮีเตอร์ขึ้นนะครับเดี๋ยวลองออกนะครับ ออกดับนะครับ safety นะครับ โอเคใส่เข้า โอเคเรียบร้อย เราประกอบกันแป๊บนะ สองนี่นะ รูไหนยังไม่ได้ใส่เอ่ย ไปดูกันนะเพิ่งจะไปสองตัว สลับกัน จะฝั่งนี้ โอเค สุดท้ายก็ประกบเข้าไป โอเค เราจับกระแสนะ ประเทศไอร้อนไอร้อนก็ได้อยู่นะ จับดูตรงนี้ก็ได้ฮะร้อนอุ่นๆนะครับ โอเค พอดีคลิปแอมไม่ได้ขึ้นมา โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ทำงานอาจจะมืดหน่อยนะครับซ่อม เครื่องอบ เตาอบไร้น้ำมันหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ โอเค